โอ้ ขนหัวลุกมากเลยนะ เจอรอยตัดเชือกไหมครับ เจอปะ เจอไหมครับ รอยตัดเชือกนะ นี่ ผมไม่รู้ว่าทำไมกล้องไม่โฟกัสนะ ผมงงอยู่เลยนะครับ เนี่ย รอยตัดนะครับนี่นะ กล้องผมเป็นไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่โฟกัสให้นะครับ ซึ่งแปลกมากๆ เลยนะ ไปโฟกัสตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ แปลก ลองเปิดแฟลชดูนะครับ เผื่อว่าจะโฟกัสให้ผมนะ ไม่โฟกัสเหมือนเดิมนะครับ เออ แปลกมากๆ เลยนะ โดยปกติแล้วจะโฟกัส เออ นี่ก็เริ่มโฟกัสขึ้นมาหน่อยนะครับ เห็นรอยตัดไหมครับนี่นะ เป็นรอยตัดเชือกนะครับ